จริงๆแล้วเนี่ยครับก็เป็นนโยบายของกรมการปกครองเมื่อเมื่อประมาณปีงบประมาณที่แล้วนะครับ ให้ทุกอำเภอนะครับได้สำรวจความต้องการ ที่จะเข้าโครงการ solar rooftop นะครับโดยใช้หลังคาของที่ว่าการอำเภอทุกแห่งนะครับในในการติดตั้งระบบนะครับเราจึงได้สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็มีการสำรวจความต้องการต่างๆเราเราเชื่อมั่นในมาตรฐานที่เป็นหน่วยงานของของรัฐวิสาหกิจกับหน่วยงานของรัฐที่ที่เราได้ได้ทำงานกันอยู่ตลอดแล้วระบบอย่างเงี้ย ถ้าเราได้ ทำกับ PEA การบริการหลังการขายหรือการดูแลตามกระบวนการตามสัญญาก็น่าจะได้มาตรฐานกว่าเราจึงพิจารณาเอา PEA ครับ กลางวันเราจะใช้ในระบบ solar rooftop และเวลากลางคืนเราก็จะใช้ของการไฟฟ้านะครับในในโซนที่เราเราใช้ระบบ solar rooftop เนี่ยนะครับพอสิ้นเดือนมาปุ๊บเราเห็นเห็นการเปรียบเทียบนะครับแล้วก็ น้องเสมียนตาเนี่ยเขาจะเข้ากับแอปพลิเคชันซึ่งเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ย ค่าไฟลด เฉพาะเฉพาะโซนนะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะลดงบประมาณที่กรมการปกครอง ได้ดูแลในเรื่องของสาธารณูปโภคได้อย่างอย่างเห็นได้ชัด เรามีแค่แค่เฟสเดียวเนี่ยเราก็สามารถเห็นความแตกต่างในเรื่องของ ตัวเลขที่เราจะต้องเป็นค่าใช้จ่ายนะครับตอนนี้หลายหลายส่วนก็ก็ได้ใช้โซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การอยู่ในสวนในนาในสระเลี้ยงปลาอะไรต่างๆก็ก็เริ่มแพร่กระจายไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าอีกหน่อยนะครับการที่เราใช้พลังงานทดแทนเนี่ยพลังงานจากธรรมชาติเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีและก็แพร่หลายต่อไปครับการลงทุนอาจจะดูสูงนิดนึงแต่ถ้าเมื่อเราใช้ไปเนี่ยมันจะคุ้มทุนนะครับคุ้มทุนแล้วก็สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเลยหลายๆอย่างได้ครับ